วันนี้บริษัท OCR นะฮะ ซึ่งเป็นตัวแทนจำหน่ายรถตักล้อยาง XCMG แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทย มาส่งมอบรถตักล้อยางนะฮะ ใช้กับแผ่นยางแอดฟันติก ที่จังหวัดพะเยา เดี๋ยวผมจะพาไปชมนะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันใกล้ๆเนี่ยนะฮะ รูปทรงของรถตักล้อยางรุ่นใหม่นะฮะ ของ XCMG นะฮะ เป็นรถเพิ่งออกปีนี้นะฮะ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะ ขนาดบุ้งกี๋สามคิว ก็ที่นี่ลูกค้าเจ้านี้นะฮะ ก็เอามาใช้กับแผ่นยางแอตแลนติกนะฮะ ขนาด หนึ่งพันหกร้อย OCR เป็นตัวแทนจำหน่ายรถตักล้อยาง XCMG นะฮะ แต่เพียงผู้เดียวในประเทศไทยก็ปีนี้ก็ปีที่สิบหกขนาดยางก็มาตรฐานนะ ยี่สิบสามจุดห้า ขอบ ยี่สิบห้า เดี๋ยวเราไปดูเกียร์กันนะฮะ รุ่นนี้ก็เป็นเกียร์ แซด เอฟ นะฮะ ขนาดบุ้งกีนะฮะ สามคิว รับโหลด ห้าจุดห้า ตัน ขนาดแขนก็ค่อนข้างจะใหญ่นะฮะ แข็งแรงมาก แขนนี่ความหนานะฮะ ลองดูความหนาของแขน แขนค่อนข้างหนานะฮะความกว้างของบุ้งกีนะฮะ ขอบนอกนี่ก็ สาม เมตรนิดๆนะครับ แต่ถ้าวัดขอบเฉพาะภายในนะฮะ สองเมตรเก้าสิบเซน ก็เหมาะกับแผ่นยางนะฮะ ขนาด หนึ่ง ตันครึ่งขึ้นไปนะฮะ แผ่นยาง หนึ่ง ตันครึ่งก็ส่วนใหญ่ยุ้งก็จะอยู่มาตรฐาน สาม เมตรนะฮะ ส่วนแผ่นตัวนี้เป็นแผ่นขนาดตันหกนะฮะ ความกว้างของปากยุ้งก็ สามเมตรยี่สิบที่เห็นตรงนี้นะฮะก็เป็นระบบกรองเปียก รถตักของ XCMG ซึ่งนำเข้าและจัดจำหน่ายโดยบริษัท OCR นะฮะ อุปกรณ์กรองเปียกนะครับ จะเป็นอุปกรณ์มาตรฐาน จะเป็นต้องใช้นะฮะ เพราะว่าประเทศไทยนี่ฝุ่นเยอะมากนะฮะ เราทำงานอยู่กับฝุ่น ระบบกรองเปียกจะทำหน้าที่เป็นกรองอีกชั้นหนึ่งนะฮะ เพิ่มจากปกติ ระบบเกียร์นะฮะ เป็นของ แซด เอฟ นะฮะ สี่เกียร์เดินหน้า สามเกียร์ถอยหลังรถรุ่นนี้นะฮะ ใช้เครื่องของช่างไหแคทเทอร์พิล่านะครับ สองร้อยยี่สิบ แรงม้า วันนี้ลูกค้านะฮะไม่ได้ออกยางนะฮะ รถตักก็เลยยังไม่ได้ทำงาน เดี๋ยวคลิปหน้านะฮะ ผมจะพามาชมขณะที่รถกำลังทำงานอยู่นะฮะ ลูกค้าท่านใดนะครับ สนใจรถตักล้อยางจัดจำหน่ายโดยบริษัท OCR นะฮะ ติดต่อผมรังสรรค์นะครับฝ่ายขายบริษัท OCR เบอร์โทรศัพท์และ ไอ ดี ไลน์ นะครับ ศูนย์ หก สี่ หก เก้า เจ็ด สี่ สอง หก ห้า ขอบคุณสำหรับการรับชมนะฮะพบกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ